สำหรับตอนนี้ครับเรามีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมาก กับการที่ผมตัดสินใจซื้อมันมาใช้ ผมว่าคุณผู้ชมเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนผมก็ได้ครับเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ฮะหน้าตาเหมือนแบบปากกาเลยแบบนี้ครับ มีชื่อว่า Multi Purpose Cleaning Brush ครับผมหน้าตามันก็แปลกดีนะ ผมก็ยังสงสัยอยู่มันอะไร แต่ด้วยราคาที่เขาขายเป็นแพ็คคู่แบบนี้ครับผม 2 อัน 39 บาท ผมซื้อมาจากร้าน Mr. DIY นะครับ แต่หากใครสนใจสามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือในตะกร้าสีเหลืองนี้ได้เลยครับผม มาดูรายละเอียดกันนะ ไอ้เจ้านี่มันคืออะไรยังไงครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เป็นพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มีหน้าที่ใช้ในการทำความสะอาดครับผม โดยเฉพาะการทำความสะอาดพวกพลาสติกอะไรทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นในรถเป็นคอมพิวเตอร์ หรือเป็นมือถือต่างๆของเราครับผม เจ้าตัวนี้ฮะปลายมันเป็นแหลมๆแบบนี้นะ มันทำมาจากยางครับ มันอ่อนนุ่มแบบนี้เลยครับผม แล้วเขาทำปลายแหลมๆมาเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเวลาที่เราทำความสะอาดอะไรก็ตามที่มันอยู่ในซอกหลืบต่างๆ แบบนี้ครับผม เราก็สามารถที่จะใช้เจ้าตัวปลายแหลมๆเนี่ยขูดเอาสิ่งสกปรกต่างๆ ที่อยู่ตามขอบออกมาได้ โดยไม่ทำลายกับพื้นผิววัสดุของเราครับผม ใครที่ใช้ไอ้ตัวที่มีขอบๆอะไรแล้วมันมีคราบสกปรกฝังอยู่นะครับผมปัดอะไรไม่ออกก็ใช้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยขูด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 เข้าไปครับ ด้วยความที่เขาเป็นตัวอะไรที่มันนิ่มๆแบบนี้มันก็เลยไม่ทำอันตรายต่อของของเราครับ ในขณะที่ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับผมนอกเหนือจากไอ้เจ้าตัวนิ่มๆแบบนี้แล้วนะปลายอีกด้านหนึ่งหากว่าเราดึงเขาลงมาแบบนี้ครับเขาก็จะกลายเป็นพู่กันหรือแปรงทำความสะอาดแบบนี้เลย ซึ่งมีความแข็งแรงนะฮะต้องบอกว่ามันก็แข็งแรงดีนะ แล้วก็ปลายเล็กมากๆเลยครับ ใช้ในการทำความสะอาดกับวัสดุทั่วไปครับ ผมเนี่ยผมจะเอาติดไว้ในรถเลยนะ เอาไว้ทำความสะอาดในรถของผมครับ ปัดพวกฝุ่นต่างๆฮะตรงอื่นที่มันเฮ้ยมันปัดไม่ออกก็ใช้ไอ้เจ้าปลายตรงนี้นั่นแหละครับผมขูดทำความสะอาดเข้าไปตามซอกตามมุมต่างๆ แล้วก็ใช้แปรงนี้ปัดออกไปอีกทีหนึ่งครับผมคู่หนึ่งนี่ผมซื้อมาจาก Mr. DIY 39 บาท ถือว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันแพงเลยครับผม หากว่าคุณผู้ชมอยากจะใช้นะ อยากจะลองใช้กดคลิกลิงก์ตรงนี้แล้วลองสั่งซื้อมาใช้ดูครับ ส่วนตัวผมมองว่าอันละไม่ถึง 20 บาทแบบนี้มันคุ้มค่ากับการใช้งานมากๆเลยครับ